ใส่เบิดขอเลยโอ้ตัวนี้มันกินกันตัวหน่อย
มันตัวหน่อย นะครับแป๊บนึงแป๊บนึง เหม็นขนาดนี้กินกันลงเว็บ
ติดติดตรงนี้เออ ไป นั่ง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 
อันนี้ตกตัวเท่าไหร่ถ้าเกิดซื้อขายพี่พี่ปิชา ตัวเท่าไหร่ถ้าเกิด
เอาเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้ามองกล้อง ยังไม่มองกล้อง เอามือลงดิเออมองกล้องมองกล้อง
โอเค
ส่วนใหญ่แล้วเนื่องจากว่าอำเภอท่าอุเทนเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีจุดผ่อนปลนการค้าชายแดน ซึ่งทางมหาดไทยเป็นผู้ควบคุมดูแลอยู่ด้วยนะครับ ซึ่ง สัตว์ก็จะมีมีมั่งฮะ ที่มีการลักลอบนำสัตว์เข้ามาค้าขายนะครับ เนื่องจากว่าทางฝั่งลาวก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีพวกทรัพยากรที่ธรรมชาติที่เหลือก็พวกสัตว์ป่าพืชป่า